สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สัปดาห์นี้ชาวกุมอาจจะใช้เกี่ยวกับจินตนาการได้มากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีเรื่องของความกลัว เรื่องของความเครียดนะคะ การที่มองเห็นอนาคตได้ไม่ชัดเจนหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ เรื่องของสิ่งรอบตัว อุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะคะ หรือในชีวิตเนี่ยอาจจะเจอกับเรื่องราวที่ต้องสะสางนะคะ หาหนทางคลี่คลายนะคะ สัปดาห์นี้ชาวกุมต้องมองมาที่ตัวเองนะคะ พยายามใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง ใช้สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนะคะ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าจะขอยืมหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เรื่องของการงานระวังกระทบกระทั่งเรื่องของคดีความ การไม่เข้าใจกันในการติดต่อประสานงานนะคะ ทำให้เรื่องบานปลาย สัปดาห์นี้จะเหมาะกับท่านที่มีอาชีพทนายความผู้พิพากษานะคะ หรือท่านที่รับราชการ ท่านที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้จะต้องดูเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี อาจจะมีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลได้นะคะ ใครที่มีคดีความสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีการใช้จ่าย หรือว่าใช้เงินเพื่อคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ การจัดสรรเรื่องการเงินสัปดาห์นี้ก็ระวังเกี่ยวกับการเสียด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ หรือคนรอบตัวอาจจะอยากหยิบยืม หรือมารบกวนชาวกุมได้ง่ายนะคะ บางคนอาจจะเจอกับตัวเองป่วย หรือว่าคนในครอบครัวป่วย ทำให้ต้องใช้จ่ายเรื่องเงินในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นได้นะคะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ยังไม่เด่นนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่ ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่พักผ่อนนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพ แล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของจิตใจความมั่นคงทางใจก่อนนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้คู่ที่มีปัญหามานานอาจจะมีการยุติหรือว่าเลิกลากันด้วยดีนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการจัดการเรื่องคดีความต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ บางคู่ที่จืดชืดหน่อยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาห่างๆกันบ้างนะคะ หรือว่าให้เวลาเว้นระยะกันก่อนนะคะ เพื่อเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ